ไม่กินให้อิ่มก่อนลูก เห็นแม่ไม่ได้เลยนะ กินนมไหมแบ็คโฮ เดี๋ยวไปเอานมแพะมาให้ลูก แบ็คโฮ กินนมไหม เดี๋ยวไปเอานมมาให้นะ มาครับ นมมาแล้วครับ มา กินนมกันหน่อยครับ ดูด ชอบเปล่า ชอบเปล่า เก่งมากเลยหมดแล้ว โอ้ย เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกหลอดไหม เอาไหม เอาอีกเปล่าถูกใจใจ <laughs> ไปแล้วไปหาแม่แล้ว แม่ ฟ้องแม่ หนาวไหม มาใส่เสื้อดีกว่าไหมเนาะ หนาวใช่ไหม หนาวใช่ไหม มามาออกมาใส่เสื้อก่อนนะ อ่ะนอนนะ อาหารอยู่นี่นะลูก นอนนะนอนนะ น้ำอยู่นี่นะ บ๊ายบาย